เยอะมากทุกคนสวนวันนี้นกพามาเก็บเชอร์รี่ที่สวนค่ะเอาไปขับรถขับรถเยอะเลยตีรถขับแล้วเอาละสวยเนาะอุยยอยอ้ยตุย๊บ้าติลีนกคระ า้เนี่ค่ะที่เราจะมาเก็บเชอร์รี่กันสวนใหญ่มากเล้วเราเข้าไปดูกันค่ะข้างใน

untuk condo. Oh. oh. <laughs> <coughs> ดวยมากค่ะ mình thân nhiều thăng lúp dài à, cho đi đi đón đi đón đi Takk og lov. อย่างนี้ทุกคนสวยมากนี่เยเยเขาให้เดินไปทางนี้มนเลยเดินได้ใช่ไหมเราเดินตรงเราไ่ได้แวะไป่อ้หดูสวนดกมากดกมากกว้างมากเดีวจักหน่อยเขาก็เปิดให้ให้มาเก็บแอปเปิ้ลเนาะ นู no, <hate> ่น <questo> ท <diversion> yeah. ี่เราไปเก็บเชอร์รี่กันค่ะโหส่วนนี้มีทั้งสตรอเบอรี่ทั้งเชอร์รี่ทุกเบอรี่หลายอย่างมากค่ะดูทุกคนโห ลูกใหญ่ลูกใหญ่อืมหวานมากครับทุกคนสตเบัรลีแต่น้ำเยอะนู้นท,ทั้งแถ่